ประเทศญี่ปุ่น เป็นประเทศที่มีแต่หมู่เกาะ เป็นประเทศที่มีภูมิประเทศที่ง่ายต่อการเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง และตอนนี้ได้เกิดน้ำท่วมจากฝนตกหนักในพื้นที่ต่างๆของประเทศ ทำให้แม่น้ำหลายสายเอ่อล้นตลิ่ง ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่และดินถล่มในหลายพื้นที่ ตอนนี้นะคะก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คืออาราชิยามะเกียวโต เอกับทากะก็ตกใจนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะมากๆ ช่วงนี้เป็นช่วงโอบงค่ะ เป็นวันไหว้บรรพบุรุษของญี่ปุ่น ทำให้บรรยากาศยิ่งเงียบเหงา เพราะว่าฝนตกหนักนั่นเองค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เออยู่แถวอาราชิยามะนะคะ ทุกคนมันแบบเกือบขึ้นมาแล้วนะเนี่ย โอ้ เมื่อวานที่เอถ่ายยังไม่ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ โอ้โห น่ากลัวมาก ถ้าดูคลิปย้อนไปก็คือตรงนี้คือแม่น้ำแบบใสๆสวยๆใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คือแบบน้ำเยอะมาก
ในหลายปีหลัง ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นถี่และรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในหลายพื้นที่ของโลก รวมทั้งในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากภาวะโลกร้อน คนญี่ปุ่นนะคะก็จะเตรียมตัวรับมือกับพายุไต้ฝุ่น แผ่นดินไหวอยู่ตลอด เพราะว่าภัยธรรมชาติอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวตอนไหนก็ได้นะคะ
น้ำเยอะเลยนะคะโอ้ยที่เรานั่งเรือไม่ได้เลยเนี่ยเนาะ
これ好きไม่ได้
น่ากลัวมากอ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเดินเล่นนะโตะแถวแถวบ้านนะคะ แม่น้ำใกล้ๆหมู่บ้านก็น้ำขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นปกตินะน้ำจะแบบใสๆมีเป็ดแต่วันนี้น้ำเยอะมากค่ะ
อย่างตอนนี้นะคะก็ถือว่าตกหนักขึ้นนะ ฝนตกแบบนี้สำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขแล้วสุนัขแบบไม่เข้าห้องน้ำในบ้านก็คือลำบากนะคะ เนี่ยอย่างนัตโตะก็จะต้องแบบพามาเดินตากฝน จริงๆนัตโตะมีเสื้อกันฝนนะทุกคน แต่ว่านัตโตะไม่ชอบใส่
ダメだね。ああ、ごめんね。
นะจังนะจัง
はい、さよなら。
<laughs>
お前、雨むっちゃすごい雨やね。
เออ ว่าไงคะ ฮะ
ฉี่แล้วฉี่แล้ว
โอ้ย น่าจัง
おいでわかるおいでじゃん。
เปียกหมดแล้ว มานี่อะโอยเด
うん、おいでおいで。
ฝนตกลำบากไหม
マニマニ。ลำบาก
นะจัง เปียกหมดเลยล่ะคุณอะ
เอจัง ร้านดุนเล่งกินยากินิคุไหมครับ ยากินิคุก็คือเนื้อย่างญี่ปุ่น กินไหม ถ้ากะทำให้นะ
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จจากเดินเล่นวันนี้ พวกเราจะกิน
เนื้อย่าง
นี่ยากินิโกะค่ะ
そうです。
นี่น่ากินมากเนี่ย
納豆来たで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 。
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
緑。
อุ้ย
あ、じゃあこれなんや。和牛パオ。お肉お肉お肉。
ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้นะ คือเนื้อไม่มีซอสค่ะ ก็สามารถแบ่งให้นัตโตะได้
うん。うん。
คือกินที่ไม่มีเครื่องปรุงรสเอกับทากะจะแบ่งให้นัตโตะนะคะ
うん。
ฉะนั้นวันนี้เนื้อย่างนัตโตะก็จะกินกับเราได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ดูเอจังเนื้ออันดีจะละลายแล้ว ดู
มีผักหลายอย่างเลย กินผักด้วย ทากะบอกว่าได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว เกือบจะได้แล้วโอเคปิดกันนะ
<laughs> ขอดูนัตโตะหน่อยนะคะ อุ้ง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  โอเค
ほら、これで。うん、なっちゃん後でな。いただきます。
ขอแม่ชิมก่อน พ่อชิมก่อน <laughs> เอออุ้งอุ้งอุ้ง
うん。キムチゴリな。
น่าอร่อยมาก
อันนี้นะเนื้อนัตโตะ
รักแล้วเนี่ยแบ่งให้เท่าๆกันเลยนะเนี่ย
เนื้อไม่มีน้ำมันเนื้อแดงนะ
อันนี้เนื้อแดงล้วนๆนะคะ
ほら
ให้นัดจังด้วย
そうเล็กมากหรอหรือว่า
ชิ้นฝนตกอยู่เลยอ่ะ
น่า
ฝนตกไม่หยุดเลย
อืม วันนี้ฝนตก วันที่สอง
เนาะ
แล้วก็อีก4-5 วันก็ตก
ใช่ฝนตก 4-5 วันต่อไปนะคะญี่ปุ่น
อืม โอเคสวัสดีค่ะはいสวัสดีค่ะใช่นะ もう一回นะもう一回นะอีกครั้งหนึ่งนะ もう一回นะなっちゃんสวัสดีค่ะเสีย สวัสดีค่ะ上手上手。うん。
อ่ะให้เขาเยอะๆให้เขาเยอะๆ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยช ว้าวเลย ก็เดี๋ยวจะกินกันต่อไปเนาะทากะเนาะแล้วก็แบ่งให้นาโตด้วยกินกันด้วย
เมื่อกี้กิน
สนุกสนาน
เมื่อกี้กินกระเทียมแห้งอะเผ็ดมากจัง
<laughs>
เออกินต่อไปนะ
โอเค งั้นเอกับทากะและนาโตะขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ
いただきます。
และถึงญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่ต้องประสบกับภัยพิบัติมากมาย แต่ชาวญี่ปุ่นก็จะพยายามที่จะดำเนินชีวิตไปพร้อมกับธรรมชาติ พายุไต้ฝุ่นจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงประมาณเดือนตุลาคม ทำให้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วม ลมแรง และน้ำทะเลสูง สร้างความเสียหายมากเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ทางตอนใต้ ก็น้ำท่วมเยอะค่ะ
อันนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านคนค่ะ อย่างของเอกับทากะก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งอพาร์ตเมนต์นู้นนะคะ ถ้าน้ำขึ้นมาถึง ข้างบนนี้ ก็เรียกว่าอันตรายมากๆนะคะ แล้วก็ฝนจะตกแบบนี้ไปอีกประมาณ 4-5 วันค่ะว่าไงคะ ห้องน้ำยังคะ ฝนตกทุกวันเลย <laughs> ห้องน้ำยังนะตก
อืม
ห้องน้ำแล้ว
ฉี่ครั้งหนึ่งแล้วก็นั่งขี้ฉี่ด้วยกันฉี่สองครั้ง
<laughs> ฉี่สองครั้งเลยเหรอ โอ้โห มาลอกมาแลกทุกวันเลย
เออ
น้ำน่ากลัวมากค่ะ
หรือว่าอยู่ขึ้นนะ
จากเมื่อวานที่เพื่อนๆเห็นในคลิปอะค่ะ
ครับ
เยอะขึ้นนะทากะเนาะ เยอะอะ
วันนี้ก็ยังไม่เสร็จ
วันนี้ก็ตกทั้งวันค่ะ
ประมาณอีก4-5 วัน
โชคดีอะเดินเล่นนะโตเสร็จแล้ว
แต่ภายในก็ไม่ได้
โอเคนะคะทุกคน เออยากจะบอกว่าช่วงนี้ญี่ปุ่นก็อากาศเปลี่ยนไปจากทุกปีมากๆนะคะ ปกติจะไม่ตกหนักอะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ลุ้นว่าน้ำจะท่วมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเอกับทากะจะไปซื้อกับข้าวแล้วก็กลับบ้านนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ